มาเราก็มาต่อเอ่อ อันที่เหลืออีกสองอันเลย อืมอันนี้เหมือนเป็นการวาง เสียงเกมดังไปหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย คือยังไง อ๋อ อ๋อโอเคเก็ตละ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ ถือว่าต้องคำนวณใหม่เลยนะ โอเค ก็ถือว่าเล่นแบบผ่านไปเรื่อยๆ ชิวๆอย่าไปจริง ก็เล่นไปเรื่อยๆ เนี่ยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถึงทางตันอะ ถ้าเรายังไม่ถึงทางตันเราก็ไปเรื่อยๆ เนี่ยแค่นี้ไปเรื่อยๆบวกเลขลบเลขไปเรื่อยๆ ถ้าเรายังไม่ถึงทางตันเราก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้ ทำการบวกต่อไปเรื่อยๆ ชิวๆอย่าไปเก่ง ด่านห้าอย่างรวดเร็วนี่ อ่านี่ ตอนนี้เราได้ทำการวางมั่ว มั่วมาก เอ่อ ต่อไปวางที่ตรงนี้ เริ่มใกล้จะถึงทางตันเรื่อยๆแล้วนี่ ภาษาใต้อีกแล้ว ก็ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ ก็เสียงรถก็ เอ่อ ดัง ก็ คนก็ยังทำงานกลางคืนกันอยู่ อยากจะถามพี่จริงๆว่าพี่ไม่หลับไม่นอน เออ บอกแต่เขาเราก็ไม่หลับไม่นอนนี่ เราก็นี่ไง แคสเกมอยู่เนี่ย <laughs> บอกแต่เขาเราก็นั่งแคสเกม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับภาษาใต้เลิกไม่ได้เลย ชึบ เรื่อยๆ ปึ๊บ แปดอะ แปด สี่ โอเค เราก็เล่นประมาณนี้พอ ต่อไปอันสุดท้าย อ๋อ ก็คือเอาให้ลงล็อก ไม่ยากไม่ยาก ฮะ เอาไว้นี่ อ๋อ ก็คือให้เราวางไปเรื่อยๆ แล้วแต่เราชอบ ว่างั้นเถอะ เราก็ต่อไปเรื่อยๆ คิดอะไรมาก เนี่ย ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปยาวๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลย แค่ต่อต่อต่อแล้วก็ต่อ เราก็ต่อไปจนกว่าจะถึงทางตัน ถ้าไม่ถึงทางตันเราก็ต่อไปเรื่อยๆ แค่เนี้ย อ่า ได้กล่องสมบัติมาแล้ว คืออะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้ได้กล่องสมบัติมา แล้วมันทำอะไรได้นี่ เสียงรถอีกแล้ว ข้าเกลียดท่าน แต่ข้ารู้ว่าท่านก็ต้องทำงาน โอเค อ่า ประกอบประกอบไป ตอนแรกมีหลักการ ตอนนี้เริ่มไม่มีหลักการละ ตอนแรกประกอบมานี่แบบมีหลักการจ๋าๆเลย ตอนนี้มันไม่มีหลักการแล้วนะ ต่อต่อไป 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 เริ่มเต็มแล้ว เริ่มไม่มีพื้นที่แล้ว ต่อต่อไปนะเจ๊ะ อ่า หึ อ่าฮะ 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 โอเค อือฮึ อ่าฮะ ชึบ โอเค โอเค แล้วยังไงต่อ ชึบ ว่าแต่เราจะเล่นไปถึงไหนคำถาม ผมต้องการคำตอบตอนนี้ว่ามันจะไปถึงไหน ฮึบ ชึบ ครับ ปึ๊บ อ่า เหมือนเราจะมาถึงทางตัน ฮึบ เชือบ ชุบ ต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร จนกว่าเราจะไปถึง เอ่อ กล่องที่สามนะ ด้านบน นั่นคือจุดมุ่งหมายเรา มันคือจุดมุ่งหมายอันใหญ่ยิ่ง อ๋อ สามารถเอามาเก็บได้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค วางๆไป ยาว ยาว วาง ลง อ่า เอาอะไรดี โอเค ตรงนี้ก็ได้ ตรงนู้น ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงนู้น กล่องที่สาม ใกล้ถึงกล่องที่สามแล้ว อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อ้าว ไม่นะ เกือบจะถึงกล่องที่สามแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ ถือว่าผ่านหมดแล้วนะ ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ ก็เกมก็ เป็นเกมเดียวแต่มีห้าเกม พื้นที่ใช้ไม่เยอะด้วย เพลินๆดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ